สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Commuter นะครับ หรือว่ารถตู้ HIACE นั่นเองนะครับ เป็นปี 2023 ครับผม เราอยู่กับเจ้าตัวจอ Android D-Car นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค 2K RAM 8 ROM 128 Resolution 2000 คูณ 1200 นะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้นะครับ และยังได้ความพิเศษที่เหนือจอ Android ทั่วๆไปนะครับ สามารถอัปเดตออนไลน์ได้ในอนาคตครับผมนะฮะดูภาพนะครับ กล้อง 360 นะครับ สิ่งที่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าชัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้เราเลือกมุมมองได้นะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ เราเลือกมุมมองที่ท่านชอบได้เลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะฮะกดเลือกตำแหน่งดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนยังไงนะฮะตัวนี้ยังพร้อมการใช้งานนะครับ แบบลื่นไหลนะครับผมนะฮะภาพสวยๆแบบนี้เลยครับผม ในเรื่องคุณภาพของเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ มีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบในเรื่องของการปรับแต่ง EQ นะครับทำไทม์ครับผมนะฮะตัวนี้นะฮะในเรื่องของดิจิตอลทีวีตัวนี้ก็ลื่นไหลและไวมากครับผม ภาพชัดด้วยนะฮะ
ให้กับนายจ้าง จนเมื่อวานนี้แม่ของนายจ้างโทรศัพท์มา
กดปุ๊บปั๊บเลื่อนเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะลื่นไหลมากๆครับผมนะฮะภาพสวยด้วยครับ สีสดจริงๆนะฮะตัวนี้นะฮะถือว่าสุดยอดมากๆครับผมสำหรับจอ Android D-Car ทำออกมาสเปคตัวนี้นะฮะนะครับ ตอบโจทย์ผมเองยังชอบมากๆเลยครับตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ ต่อมาในส่วนของการใช้แมปแผนที่นำทางตัวนี้ล่ะนะครับ ก็ลื่นไหลเช่นกันนะครับ เดี๋ยวลอง test ระบบดูนะครับผมนำทางไปเชียงใหม่นะครับ ระบบประมวลผลเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเดินทางแบบนี้เลยนะฮะแบ่งเล่น2หน้าจอแล้วครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
ตัวนี้นะฮะให้ความไวมากๆครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลียวไม่มีหน่วงนะครับ ตัวนี้นะฮะโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับจอ Android D-Car ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับรถคุณนะครับ ต้องการติดตั้งจอ Android อยากทราบโปรโมชั่นสำหรับรถตัวเองนะครับ โทรได้เลยครับผมนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่นะครับ 091 ครับผม 554 4456 ครับผม 091 554 4456 สวัสดีครับ